เมื่อวานนี้เนี่ยกปปสไปทั้งหมดสี่จุดนะครับนอกเหนือจากจุดนี้เนี่ยคุณราชิต จุดของสรส ก็มีมวลชนอีกจุ่มหนึ่งนะครับยังคงเดินทางไปที่ตึกชินวัตรสาม ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสำนักงานของบริษัท เอส ซี Asset นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เมื่อวานนี้เดินทางไปและถึงเวลา ซึ่งมีการเป็นประกาศชัยชนะว่าสามารถที่จะทำให้หุ้น ของบริษัทในเครือบอบทักษิณหุ้นตกลงอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็เคลื่อนขบวนกลับมาที่เวทีหลัก โดยที่ยืนยันนะครับว่าจะมาชุมนุมในสถานที่ที่นี่ ในทุกเวลาทำการของการเปิดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับมวลชนกปปสอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ไปติดตามหาตัว ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกรัฐมนตรีคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับ
คุณกิติรัตน์ระนองนะครับโดยไปที่กรมศุลกากร หลังจากมีรายงานว่าคุณกิติรัตน์ไปประชุมเกี่ยวกับการหาทางแก้ปัญหาเรื่องเงินจำนำข้าวให้กับชาวนา สุดท้ายเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรตรงคลองเตย ก็พูดจากับแกนนำที่นี่นะครับก็คือคุณวิทยาแก้วพระใด และก็ยอมให้เข้าไปตรวจสอบภายในโดยยืนยันว่าตอนเช้าคุณกิติรัตน์ไปประชุมจริง แต่เมื่อทราบข่าวว่ามวลชนจะมาก็ได้เดินทางออกไปแล้ว อีกจุดหนึ่งนะครับที่กปปส ไปก็คือ ที่สาธารณสุขเนี่ยนะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขที่นนทบุรี เป็นกปปสนนทบุรีนำโดยคุณราเชนตระกูลเวียงนะครับ นำรถติดเครื่องขยายเสียงไปเชิญชวนข้าราชการให้มาร่วมชุมนุม และก็รวมถึงการประกาศเขตหวงห้ามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอประดิษฐ์สินทสินทวนรงค์ โดยกปปสนนทบุรี ขอคำมั่นกับข้าราชการให้ยืนยันว่าถ้ารัฐมนตรีสาธารณสุขมาจะไม่ให้เข้ามาในในกระทรวงเพื่อทำงานแต่อย่างใด นี่คือความเคลื่อนไหวของกปปสเมื่อวานนี้นะครับในขณะที่สรสเมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่าไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ เพราะไปอ้างอิงเรื่องคำวินิจฉัยของศาลแพ่งเมื่อวันก่อน